อ่าไปไปค่ะอ่ะพี่ย่าค่ะคนล่าล่าสุดเนาะเป็นไวรัลเลยค่ะแบบ
อือฮึ
ขึ้น BTS
พี่ณเดชน์พาขึ้นรถไฟฟ้าเออ
อ๋อ
วาเลนไทน์หรอ
เอาจริง ๆนะคะ เอาจริง ๆ นะ
เออยังไงอะคะ
ย่าขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยมากเลยนะ
อ่า
อ๋อ มันไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ ไหม
I have my own rabbit card
เออ
แต่ไม่มีใครเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เราอยากจะบอกว่าทุกรูปที่แบบบอกว่าแบบขอทวงนิดนึง รูปที่ทุกคนบอกว่าเจอณเดชน์ทุกที่อ่ะย่าเดินอยู่ข้างหลังประมาณห้าก้าวนะคะ
แต่ไม่เคย snap ย่าเลย
ใช่
จะบอกว่ายาย่าก็ขึ้นค่ะ
เออ
ย่าก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าเอาจริงๆวันนั้นคือกำลังกำลังเอ่อเอ่อเวว่าเราจะเราจะเดินหรือว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้ากันค่ะ แต่ว่าใส่ส้นสูงพอสมควรก็เลยอ่าโอเคขึ้นก็ได้เพราะปกติเวลานั้นจะเป็นเวลาที่เราเรามักจะเลี่ยงกันเพราะว่าเพราะว่ารถไฟฟ้าจะเต็ม
อ่า
แสดงว่าทั้งย่ากับพี่แบร์ก็คือไม่ชอบรถติดอยู่แล้ว สะดวกสุด
พวกเราเป็นพวกที่เอ่อเอ่อคาดเดาเวลาไม่ค่อยเก่งค่ะเราเรามักจะไปสายกันตลอด
เออ
ก็เลยก็เลยแบบจะขึ้นรถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์เดิน
แสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเอ่อรถไฟฟ้าเหมือนกัน
ก็โอ้ไม่เคยไปคนเดียวแค่ครั้งเดียวค่ะ แต่
อ๋อ
อ่า
ว่าแต่ว่ามักจะมีคนไปด้วยตลอด
อ่า มันก็เลย
เอ่อร้านอาหารโทรมาบอกว่าถ้าไม่มาเราจะไม่ให้นั่งแล้วค่ะก็เลยต้องขึ้นรถไฟฟ้าใช่
อ๋อ ก็เลยจำเป็นเนาะ
จำเป็นค่ะ
เออแต่ความความหวานแล้วล่าสุดเป็นไงบ้างวาเลนไทน์วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาทุกคนอิจฉาค่ะ
ก็ก็ happy ค่ะเอ่อเป็น Valentine's ที่แบบถ้านับแบบจริง ๆ จังๆ ก็ประมาณ 15 ครั้งที่ celebrate Valentine's ด้วยกัน
โอ้โห
อือหือแต่ว่าอันนี้คือนับแบบตอนที่แบบแค่จีบจีบๆแล้วเขายังไม่ได้ขอเป็นแฟนจริงจัง
อ่ะเออนับได้อันนั้นนับได้รวมได้ไม่เป็นไร
ก็ก็ นับรวมไปด้วยด้วยค่ะ
เออ
แล้วในปีนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะ
ครั้งที่สิบห้าของเรา
อืมอืมใช่เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ
เป็น
แต่ปีนี้มีกฎใหม่เลยเนาะกฎที่แบบว่าทุกวันวาเลนไทน์วันสำคัญจะต้องล็อกวันกันเลย
ก็ก็ล็อกไปแล้วค่ะใช่ก็
เออ
it was nice ก็ว่างทั้งวันไปนวดตอนเช้า ไปเดินเล่นแล้วก็ไปกินข้าว
ก็คือได้ใช้เวลากัน on time เลย
ใช่
เป็นวาเลนไทน์
ได้ไปเจอเพื่อนด้วยก็เลยแบบยิ่งสนุก
เป็นวาเลนไทน์ปีสุดท้ายในฐานะแฟนกันใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ปีหน้า
ปีหน้าอีกปีค่ะ
ปีหน้าอีกปี
อ่า
ในในฐานะคู่หมั้น
อ
อ๋อ
ห่ลังจากนี้ล่ะคะ
า
หลังจากนั้นทะเล
อ่า
เออ
อะไรเดี๋ยวรอรอรอให้ถึงวันนั้นเนาะ
ค่ะรอให้ถึงวันนั้น
เออ
อ่ะ
แต่ทุกวันนี้เราไปไหนมามาไหนกับพี่ณเดชน์เหมือนว่า เอ้ยเจอได้ทั่วแล้วอะ
แต่
ปกติ
พี่ณเดชน์จะเป็นไวรัลที่เป็นแฟนเห็นเขาอยู่ตลอด
เออแบบ
จริง ๆ แล้วมันมีย่าไปด้วยใช่ไหม
มีความเรียวมีความเรียวในชีวิต
ส่วนมากย่าก็ไปด้วยนะ
เออ
ยกเว้นอันไหนที่แบบหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ตื่นไปวิ่ง
อ่า
แต่ว่านอกนั้นน่ะไปด้วยตลอดเลย
อะ
แต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรย่าย่า
อ๋อยังไม่มีใครเซอร์ไพรส์ไม่มีใครเซอร์ไพรส์อะ
แต่ทุกวันนี้คุณสุขุมวิทเขาเซอร์ไพรส์มากเลยนะเวลาเจอย่ากับพี่ณเดชน์บางทีวิ่งออกกำลังกายริมถนนกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะ
เออเป็นไงการใช้ชีวิตเราสองคน
ก็ก็ดีค่ะย่าเป็นพวกเราเป็นเพื่อนกับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะ
วันไหนที่แบบแบบกลับบ้านถ้าวันไหนย่าเดินคนเดียว
เออ
เรากลับบ้านดึกแล้วเหมือนแบบมันมืดแล้วเขาก็จะแบบกังวลกันว่าอ้าวทำไมยังไม่เดินผ่านเลยแล้วเขาก็จะถามกันเป็นวินวินไปเรื่อยๆ
เออ
อ่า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 
ค่ะว่าแบบเห็นย่าเดินมันเดินผ่านหรือยังนะแล้วเขาเหมือนช่วยเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อุ่นใจดีค่ะ
อ่า ต้องใช้เออ ต้องใช้คำนี้ไหมครับพี่วินเพื่อนย่า
ก็เพื่อนเพื่อนทั้งย่าแบร์ค่ะ
อ่า
กลายเป็นขวัญใจพี่วินที่แบบว่าเขาก็คอยเป็นห่วงเรา
มันใช่ค่ะก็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 เปลี่ยวนิดหน่อยในในซอยบ้านอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออแต่แบบถ้าแบบครั้งไหนบางทีเราไปคนเดียวเนี่ยพี่แบร์เขาห่วงห่วงไหมแบบ
อืมไม่นะคะเหมือนแบบชินกันทั้งคู่ที่เดินกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
พี่แค่ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์บ่อยไหม
อะไรนะคะ
ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์บ่อยไหมนั่ง
ขึ้นวินบ่อยไหม
อ๋ออ่าวินน้อยสุดค่ะ
วินบ่อยไหม
ถ้าถ้าเลือกได้จะเดินมากกว่า
อ่า
อืมพี่เนกเขาห้ามไหมว่าเออการไม่อยากให้ไปขึ้นไม่ห้ามเหรอ
ไม่เคยห้ามอะไรเลยอือฮึ
ส่วนใหญ่เขาห่วงอะไรเวลาเวลาเวลาพี่ยาไปออกไปทำงานไปไหนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยห่วงเขารู้ว่าหนูดูแลตัวเองได้ค่ะ
อื
อ่ะแต่ล่าสุดก็ยังไปอวดเนาะเรามีมาอวดเรา
ม
ไปขิงแฟนในรายการค่ะ
เลยเนาะ ขิง
เราไปขิง
อ๋อโอเคค่ะ
รายการ
ช่วงแต่ต้อง
ไปขิงไปชมพี่ณเดชน์ว่าเออความเซ็กซี่ของ
เซ็กซี่ปวด
อ๋อก็
เออ
ยา
มี
คือบ้านเราเซ็กซี่
ย่า
มีมีคำถามไหมคะ
ที่สุด
เออ
ถ้าถ้าบอกว่าตัวเองก็จะดูหลงตัวเองเกินไปค่ะก็แต่ว่าว่าไม่ได้พี่แดเขาก็เซ็กซี่จริงๆค่ะ
เออ
อือฮึ
เออ
ใครคนบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนขี้อวดหรือเปล่ามีอะไรกับแฟน
จะเรียกว่าอวดก็ได้แต่ย่าคิดว่ามันคือความจริงนะ
ย่าแค่พูดความจริงอะเนาะ
อือฮึ แค่แค่พูดความจริงจริง
แล้วเด็กๆเด็กๆโอดครวญมากโหแบบเห็นเธอยาย่า
ๆมันสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
หนูมีความสุขมากเลย It's so fun
เออเออ
แบบเพราะ energy มันมีแต่หนุ่มๆใช่ไหมคะ
ใช
แล้วมันคือ
่
คือพี่อืม
อีก vibe หนึ่งไปเลยแบบแบบทำงานแล้วสนุกมากเลยค่ะ
ไม่แล้วพอพอยาย่าพูดถึงแบบพี่ณเดชน์เด็กๆเขาโอดครวญแบบโอ้ยมันก็ยาย่าแบบว่า
ก็เนอะโดยโดยเฉพาะน้องๆที่เป็นแบบ trainee ไทยเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะก็จะแบบเข้าใจมุกนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ก็ได้มี moment ว่าแบบว่าแฟนเราก็รอเซ็กซี่
อ่าโอเคนะ
เดี๋ยวนะ
โอเคไหมทุกคน
ฝากดาราบุปผาฆาตกรรมด้วย
อ่าอ่า
อ้อฝากเลย
ค่ะ
อ่าขายของนิดนึงขายของนิดนึงค่ะ
ฝากเลย
ขายของขายของยาย่าเลย
เลิกค่ะ
ให้พี่ยาฝากนิดนึงอ่า
ฝากด้วยนะคะสำหรับดาราบุปผาฆาตกรรมนะคะ วันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ทาง Netflix กว่า 190 ประเทศทั่วโลกนะคะ เป็นเป็นเรื่องที่แบบถ่ายแล้วถ่ายแล้วรู้สึกว่าแบบยากที่สุดในชีวิตแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่ย่า
โอเคนะอะ
insert ค่ะ
อะเชิญพี่ณเดชน์เซอร์ไพรส์ค่ะ
นะ
อ๋อเอาไม่มี
นึกว่าหันไปที่
ไม่มี
ย่าภาพนิ่งหนึ่ง
อะถ่ายดูดูดู insert ก่อนลูก
ตรงนี้นะ